สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้นะครับผมจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ WarRobots แปดจุดหก True War Winter อย่างเป็นทางการ <laughs> ว้าวนะ ในอัปเดตนี้นะผมมันก็จะมีของอะไรต่างๆมากมายที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วอ่าตอนนี้ก็ผมมาโชว์ให้ดูแบบตัวเป็นๆว่ามันจะแบบ มันจะประมาณไหนวะตอนนี้ครับผมพระเอกของเราก็คือเจ้า Nether กันเลยนะพระเอกตัวจิ๋วของเราให้ <laughs> เลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ครับผม เวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง เท่านั้นเอง แล้วก็ปืน spear ครับผมเวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง เนี่ย damage จะอยู่ที่นัดละ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ยิงโดนนัดแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ damage นัดที่สองครับผมจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และนัดที่สามเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าวฮะ สุดยอดสุดยอด และอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเจ้าอีเทอร์นี่เลย ตอนนี้ครับผมผมอยู่ที่เลเวลเก้าสิบนะ นี่เลือดอยู่ที่ สี่แสนหกพัน เท่านั้นเอง โอ้โห บางมากอ่ะ แต้มป้องกันอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับผม รายละเอียดต่างๆก็ตามนี้เลยนะ ว้าว ก็ รอ รอลดราคามาก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยอัพต่อ ค่อยอัพต่อนะ อ่ะ ประมาณนี้ สำหรับ ผมว่าข่าวนี้เว้ย กล่องอีเวนต์มันแบบ เฮ้ย หนักนะ หนัก <laughs> หนักมากเลย เดมอนไม่ชอบเลย คือแบบเนี่ยเนี่ยในในแถบบิงโกอ่ะ ดูดิ ยันแม่อีกแล้ว ยันแม่แบบ เฮ้ย แล้วมีแบบ เฮ้ย ไมโครชิปเหรอ คือตอนนี้มันยังแบบ มีคนที่ไม่มีไมโครชิปใช่ไหม ถึงต้องเอามาใส่ และในกล่องไอ้นี้ โอ้โห มีโดรน มีอะไรมาแบบ เฮ้ย ยัดมาเยอะไปปะแบบ มันไม่สมควรน่ะ และนี่ครับกล่องหายากนี่ก็แบบมีมีปืนสองอันนะครับผม glaive สองอันปืนใหญ่ใช่ไหมเพื่อที่จะติดอีเทอร์ครับ ฉะนั้น มีสิทธิ์ได้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดเราเปิดทั้งหมดแต่ว่าแบบสายฟรีไม่มีทางได้แน่นอนครับผมก็ต้อง ก็ต้องทำใจ <laughs> อันนี้คือพูดกันจริงๆเลยนะ สำหรับกล่องร้อยห้าสิบนี้แบบ อ่ามี Nether ครับผมมี spear มี claw มีปืนต่างๆนี่ยังโอเค แต่ว่า Blight ปืน Blight ก็ยังมา โอ้โห ดูดิ แล้วแบบ มีเศษสองร้อยห้าสิบเว้ย ซึ่งมันไม่แบบมัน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 ไม่ได้เปล่าวะ สองร้อยห้าสิบอะเฮ้ยต่ำๆห้าร้อยนี่ก็โดนด่าแล้ว นี่คือสองร้อยห้าสิบบ้าบอ เฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็กล่องหนึ่งร้อยครับผมอันนี้ มายันเนี่ย เครปีไอฮาปี้ก็มา เครปีก็มี ปืนสกาวยังมาเลยอ่ะบ้า ปืนโค้งเงี้ยเฮ้ย โอ้เวนอมยังมีคือแบบอันนี้มันคือเอาของเก่ามายัดยัดกลัวแบบเพื่อนๆจะได้ขายฟรีจะได้ของดีกันหรือไงอันนี้ไม่ชัวร์นะแบบ มันอันนี้ผมว่ามันน่าเกลียดมากๆเลยนะอีเวนต์เนี้ย รางวัลในกล่องแบบเฮ้ยแต่ที่แบบ มันหายากไง แล้วคือแบบมีเศษสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากโอ้โหแย่ว่ะไอ้กล่องสามร้อยก็ว่าหนักแล้วเจอกล่องร้อยกล่องละสิบไปยิ่งหนักเข้าไปอีกอ่ะเอ้ยน่าเบื่อ ก่อนที่เราจะไปฟังผลประกาศปืน Sinister Talon ครับผมผมก็จะมาลองเล่นเจ้านี้ก่อนเลยเจ้า Nether เว้ยมาลองครับผมว่าเกมแรกของเจ้า Nether ใน WarRobots แปดจุดหก เนี่ยมันจะเล่นยังไงนะในเซิร์ฟจริงแล้วก็เล่นเจ้า Ether ด้วยครับผมสำหรับเจ้า Nether นะอยู่ที่เวลหนึ่ง เอ็ม เค สาม นะเอ้ยเวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง แล้วก็นี่ครับผมนักบินเอเวอเรสต์นะครับผม skill ต่างๆก็จะตามนี้เลย ส่วน skill เอกลักษณ์ของเจ้าเอเวอเรสต์ครับผมก็จะเวลาเจ้า Nether แดดไว้มันก็จะเจาะโลได้ ห้าวินาที นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเล่นเป็นยังไงเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปไปดูกันเลยดีกว่าว้าว เราเปิดด้วยเครปีก่อนเลย เครปีครอครับ อืมมีใครมาไหม my friend อ๋อ โอเค จับไปก่อนหนึ่งเม็ดโดนไม่โดนโอ้โหโอ้โหนั่นไงโอเค มามาเลยเฮ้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 ยแหมมาเนียนอยู่ข้างบนมาเนียนอยู่ข้างบน นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอ้โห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  เรียบร้อยไปแหม เฮ้ยเฮ้ยไทฟอนไทฟอน ว้าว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  โอเคครับเรียบร้อยไปยานแม่ลงไป เจาะไปครับเจาะโล่เจาะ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 เข้าไป อุ้ยหิวลิงเพื่อนเราก่อน จัดมา โอเค ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวปัญหาตัวปัญหา เอาสิจ้าเอามาอู้ยเรียบร้อยครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจาะโล่ไปครับเฮ้ยเฮ้ย ว้าว โอ้ไอ้นู่นอยู่นี่อุยานแม่ลงไปก่อนครับผม ว้าวว้าวแหมก็ว่าเสียงปอแปะปอแปะที่ไหน โอ้นี่เป็นเรือ มา โว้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  เรียบร้อยไป โอ้โห เสร็จกัน เซรั่มมาอีกเนี่ย อ่า Nether Spear ครับผมเฮ้ย มาจ้า เรียบร้อย ว้าวว้าวว้าวโอเคเราต้องไปเอานู่นก่อนแล้วล่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โว้วโว้วโว้วเจาะเจาะว้ายหลบก่อนหลบก่อนหูแค่เฉียวๆก็เสียวได้เนี่ย มาครับผมโอ้โห ดูดูดูเวลหนึ่งเวลหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเป้าดูมันดิโคตรแสบเลยแบบ เสร็จพี่ไปครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้โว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 ้เจาะว่าเจาะโล่ดีครับผมเจาะโล่สิครับ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเคเราไปช่วยฝั่งนี้ดีกว่า โอเคครับผมเรามาเจอกับเซราฟ <laughs> อ๋ออ๋อมามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ยนี่นี่นี่เรียบร้อยไปครับ โอ้นี่กับเซราฟอีกแล้วเฮ้ยนี่นี่อยู่นี่เลย โว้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันแม่ลงไปครับ โว้โว้ หลบก่อนดิ <laughs> ตัวสักนิดนึง เฮ้ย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  เราต้องหนีไกลๆก่อนนะ ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ โอเคเราต้องเล่นแบบระมัดระวังนะ โอ้โหตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยอึดนะเนี่ยอึดนะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว เศษไม้เศษไม้อ้าวอ้าวบางบางบางมิดเลยบางมิดเลย โอเคจะไปเอาเสาก่อนครับ เรื่องเราแบบเฮ้ยลบไปนิดเดียวเองนะ โอ้โหก็ยังว่านะเราแบบไม่ค่อยปะทะไง <laughs> ไปครับผมเอาเสาก่อน โอ้ ตัวอุ้ย ว้าวว้าว Angler มา Angler มา Angler มาครับ โอเค มาเด้ มาเด้ เฮ้ยเอาเสาก่อนครับผม ไปจ้าโอ้ยเฮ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 ้ยมูลูเมตรมูลูเมตร เสร็จกันบ้าบอที่สุด นะก็อยู่ข้างหลังปลาอยู่ข้างหลังปลาไอ้ยันแม่ลงไปครับเฮ้ยเฮ้ย Angler มาอีกแล้ว โว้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  มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคหนีมันหนีมันหนีมันหนี อ๋ออ๋ออ๋อมันเข้ามาหลบตรงนี้เข้ามาหลบตรงนี้ มาเด้มาเด้ หลบหลบ อ้าวอ้าวบลายเลยบลายเลยสวยแล้วครับผมอือหือ โว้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  เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสร็จเลย งั้นเราเอาอีเทอร์ครับผม <laughs> หุ้ย ลืมเลย ว้าวเอาอีเทอร์ไปกินจ้า หิวก่อนเสร็จไปครับ ยันแม่ลงไป เสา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  บีคอนเฟิร์ต เออตัวอะไรเอ่ย กระทิงครับผม โอเคเขา reflect อยู่นะเราก็ปล่อยไปก่อน อ้าวเอามาล็อกกระทิงไว้ อี เอ็ม พี ครับเรียบร้อยไปเรียบร้อยเฮ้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 ยยันแม่ลงไป อ่าอุ้ยเพียบเลยเพียบเลย ว้าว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  อือหือ หิวก่อนหิวก่อนนะมันหนืดจังวะ เร็ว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  บินแล้วครับ จัดไป โอ้โห นี่ลูชดอร์ ว้าว โว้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  เร็ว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 หนืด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 ไว้ โอ้โหเข้ามาแล้วมันมาแล้ว บินแล้วครับผม โอ้โหเรียบร้อยไป มา ว้าวว้าวเสร็จเลยโดนคาช่องเลย <laughs> เฮ้ย มาครับ โอเคต้องเอาเสาแล้วล่ะตอนนี้มันมีลูชดอร์ตรงนี้นะ โอ้โหตัวหาจบแล้วโถูเอ้ย เฮ้ย นะแหมมันก็ครืนกันนิดนึง <laughs> โอเคครับผมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมนะนิดนึงรำคาญผมมาก แล้วก็มาที่ วิดีโอที่ผมให้เพื่อนได้ได้ลงไอเดียไว้นะ คัดลอกที่อยู่มันเลย แล้วก็เอามาวางไว้ตรง ที่เดิมเลยครับผม แล้วก็ป้าป้าป้า ต้องมีแฮชแท็กครับผม ดี เอ็ม บี แอล อ่า ระบบถึงจะหาเจอ โอเคครับ มาดูกันว่ามีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมด กี่ คน ใครอยู่ทั้งหมดทั้งหมด สองร้อยสอง คนครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผู้โชคดี ห้า คนจาก สองร้อยสอง คนเนี่ย คือใครครับ คนแรกที่จะได้ Sinister Talon ไปก็คือ ป้าป้าคุณสมศักดิ์ อุภาลียินดีด้วยนะครับ ใช่ไหมอ่ะ อุภาลีใช่ไหมอ่ะ อ่านถูกใช่ไหมอ่ะ อ่า ปึ๊บปึ๊บครับผม C A Z A Z อ่าไม่ใช่ โอเคครับ ไม่มีซ้ำก็ได้ไปเลย yeah ครับผม อันที่สอง คือใคร ทารอนอันที่สองจะเป็นของคุณ M My Phone <laughs> ยินดีด้วยนะครับ อะไรเนี่ย ผมขอครับผมสู้ไม่ไหวกะอ้าวไม่ซ้ำก็ได้เอาไปแซ่ U ทู U สองนะครับผม U สองมีซ้ำไหม ไม่มีครับผมก็ได้ไปเลย อย่า ปาม พาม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  อ่าอันที่สามแล้วครับผม ใครจะเป็นเจ้าของ อันที่สามทารอนเป็น ของคุณสมเกียรติคำมุงคุณยินดีด้วยนะครับ yeah <laughs> โอเคสามหนึ่งนะ three one มีซ้ำไหมเอ่ย three one เฮ้ยเพิ่งได้โกธิกมาจากผมไปเนี่ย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 สวายเดียวเดียวเลย ครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโชคดีได้ทั้งโกธิกมาได้ทั้งทารอนแหมแต่ว่ามันใส่กันไม่ได้ไงครั้งนี้ก็ ไม่ได้นะครับผมขอเสียใจด้วยเอ้ย นะนะนะ อีกสองครั้งอีกสองครั้งก็จะได้กลับมาลงไอดีได้แล้วครับผมแสดงว่าอันนี้ดวงดี มาดูครับผมครั้งครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยลืมเลยครั้งที่สาม ทารอนอันที่สามครั้งที่สองใครจะเป็นเจ้าของนะ ทารอนเป็นของคุณ เทเท congratulation ใช่ไหมอ่ะอ่านว่าเทเทใช่ไหมอ่ะ Android นะครับ แล้วทำไมเอาแฮชแท็กมาแทรกกลางแบบนี้ล่ะ <laughs> E E G F ปั๊บปั๊บครับผม E E นะ E E มีซ้ำไอ E L ไม่ใช่ อ่าไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย ครับอืมปั๊ม โอเค อันที่สี่ครับผมมาดูกันว่าจะเป็นของใคร อันที่สี่เป็น ของคุณดาแพทริก congratulation อ๋อ yes ซึบปึ๊บ อ่ะ ไอ พี พี นะครับ ไอ พี พี ชึบชึบไม่มีซ้ำนะได้ไปครับ yes อันสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ย เอาผมมาดูกันว่า Sinister Talon อันสุดท้ายเนี่ย ใครจะเป็นเจ้าของครับผม คนสุดท้ายคือ คือใคร คือใคร คือคุณดำครู congratulation โยดำครู อ่า ปึ๊บปึ๊บครับผม เก้า ไอ ไนน์ ไอ นะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป yes เยอะอ่า ก็ครบแล้วนะครับผม ผู้โชคดีทั้ง ห้า ท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วย Congratulation เลยครับผมมาลิ้นพันกันเลยทีเดียวอ่านะก็ขอต้อนรับครับผมเข้าสู่ WarRobots แปดจุดหก อย่างเป็นทางการนะ แม้ว่าในอีเวนต์นี้ครับผมกล่องต่างๆ ทั้งกล่องร้อยกล่องร้อยห้าสิบกล่องสามร้อยมันก็ยัง ห่วยห่วยลงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ก็ขอให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อใจไปเลยก็สามารถเล่นไปได้ตามปกติของเราครับผมคนอื่นมีหุ่นใหม่ก็ช่างมัน เราเล่นขอให้เราสนุกพอครับผมเล่นเท่าที่ไหวเล่นเท่าที่มี มันก็มีความสุขแล้วจริงๆอย่าให้เกมเล่นเราเราต้องเล่นเกมนะครับผมโอเคเพื่อนๆยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ มีความสุขกับอีเวนต์ใหม่ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย